สวัสดีค่ะ Welcome to Fun Adjective ดิฉันนางสาวรุ่งทิวาแปะกระโทก รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งสองสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งห้า คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำคุณศัพท์หรือ adjective นะคะ เป็นคำที่ใช้ทำหน้าที่ขยายคำนามและคำสรรพนาม เพื่อทำให้ทราบรายละเอียดของคำนามและคำสรรพนามเพิ่มเติมว่าคำคุณศัพท์ขั้นกว่า สามารถเปรียบเทียบหรือความแตกต่างระหว่างสองสิ่งว่าเป็นอย่างไร เช่น ใหญ่กว่า เล็กกว่า เร็วกว่า และสูงกว่าค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหา เรามารู้ว่ารูปแบบของประโยคมีอะไรบ้าง คำนามประธานบวกคำกริยา บวกคำคุณศัพท์ขั้นกว่า บวก than บวกคำนามที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ ต่อไปก็เป้าหมายในการเรียนของเรานะคะ หนึ่ง. สามารถสร้างประโยคง่ายๆ โดยการใช้คำคุณศัพท์ เพื่อแสดงความคิดเห็นของตัวเองและความรู้สึกค่ะ สอง. สามารถบรรยายคนสัตว์สิ่งของได้ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนรู้คำคุณศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ tall สูง taller สูงกว่า ต่อไปคำที่สองนะคะ small เล็ก smaller เล็กกว่า คำที่สาม big ใหญ่ bigger ใหญ่กว่า ต่อไปคำที่สี่นะคะ fast เร็ว faster เร็วกว่า คำที่ห้านะคะ slow ช้า slower ช้ากว่า คำที่ห้าต่อไปคำที่หกนะคะ heavy หนัก heavier หนักกว่า คำที่เจ็ดนะคะ thin ผอม thinner ผอมกว่า ต่อไปคำที่แปดนะคะ short เตี้ย shorter เตี้ยกว่า ต่อไปคำที่เก้านะคะ old แก่ older แก่กว่า ต่อไปคำที่สิบ hot ร้อน hotter ร้อนกว่า ต่อและคำที่สิบเอ็ด cold หนาว colder หนาวกว่า ต่อไปคำที่ สิบสอง นะคะ คำสุดท้ายที่เรานำมายกตัวอย่างของคำคุณศัพท์ long ยาว longer ยาวกว่า ต่อไปเราก็จะมาลองนำคำคุณศัพท์ไปเติมเป็นประโยคกันนะคะ ไปกันเลย ประโยคแรกนะคะ Turtle move slower than rabbit. เต่าเคลื่อนที่ช้ากว่ากระต่าย ประโยคถัดไปนะคะ Giraffe is taller than horse. ยีราฟสูงกว่าม้า ประโยคถัดไปนะคะ Train is longer than bus. รถไฟยาวกว่ารถบัส ประโยคถัดไปนะคะ Elephant is bigger than lion. ช้างมีตัวใหญ่กว่าสิงโต ประโยคถัดไปนะคะ Cat is smaller than dog. แมวมีขนาดเล็กกว่าสุนัข ตำแหน่งของ adjective นะคะ หนึ่ง อยู่หน้าคำนาม สอง อยู่หลัง verb to be สาม อยู่หลัง linking verb ค่ะ ตำแหน่งที่ หนึ่ง นะคะ คือวางไว้หน้าคำนาม The prisoner is detained in the dark room. นักโทษถูกขังไว้ในห้องมืด Dark เป็น adjective มาขยายคำว่า room ห้อง ตำแหน่งถัดไปนะคะ อยู่หลัง verb to be. The student is diligent. นักเรียนขยัน Verb to be นะคะคือ is ส่วน diligent คือ adjective นะคะ adjective ที่อยู่หลัง verb to be ค่ะ ตำแหน่งถัดไปนะคะคืออยู่หลัง linking verb. She look happy today. หล่อนดูมีความสุขจังเลยวันนี้ Look คือ linking verb นะคะ ส่วน happy คือ adjective ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องคำคุณศัพท์หรือ adjective นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณค่ะ